ไม้ด่างตระกูลพลู สวยๆนะคะ ราคาจิ๊บๆ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้าน Tasanee. Boonmak นะคะ เพื่อนๆคะช่วงนี้อากาศก็กำลังเย็นสบายนะคะ เราก็เลยจะชวนเพื่อนๆนะคะ มาจัดสวนด้วยไม้สวยๆ น่ารักน่ารักนะคะ จิบๆ นั่นก็คือต้นไม้ตระกูลพลูนั่นเองนะคะ วันนี้เราจะนำเรื่องราวของพลูงาช้างหรือว่าพลูด่างอินเดียมาฝากเพื่อนๆนะคะ พลูงาช้างหรือที่หลายๆคนรู้จักกันในชื่อพลูช้างนะคะ หรือว่าพลูด่างอินเดียนะคะ เป็นไม้อิงอาศัยที่มาพร้อมกับลำต้นสีเขียวอ่อน แล้วก็ใบทรงหัวใจสีเขียวด่างขาวนะคะ ขอบเรียบเนื้อบิดเล็กน้อยนะคะ การขยายพันธุ์ก็นิยมด้วยการปักชำลงดินนะคะ หรือว่าปักชำในน้ำ เหมาะที่ใช้สำหรับเป็นไม้แขวนนะคะ หรือว่าทำเป็นไม้กระถางก็ได้นะคะเขาชอบดินร่วนมากเป็นพิเศษนะคะ แล้วก็ชอบบริเวณที่ร่มรำไร แล้วก็ชอบน้ำปานกลางนั่นเองนะคะ พลูงาช้างนะคะ เป็นไม้ตระกูลพลูด่างนะคะ เป็นไม้เลื้อย ซึ่งหลายๆคนก็คงรู้จักกันดีนะคะ เหมาะที่จะนำมาตกแต่งทั้งในบ้านหรือว่าบนโต๊ะทำงานนะคะ เพื่อสร้างความสดชื่น แล้วก็แถมยังมีความเชื่อว่าปลูกแล้วจะทำให้มีแต่คนรักคนหลงนะคะ อยู่เย็นเป็นสุขไม่มีทุกข์ร้อนนั่นเองนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ยังช่วยดูดสารพิษในอากาศได้อีกด้วยนะคะ ซึ่งต้นนี้นะคะ เขาเลี้ยงได้ง่ายมากนะคะ ราคาก็จิ๊บจิ๊บนั่นเองนะคะ กระถางนี้เราซื้อมานะคะ ในราคา สามสิบห้า บาทเท่านั้นเองนะคะ ก็เป็นไม้มงคลนะคะ ไม้ด่างที่สามารถฟอกอากาศได้เป็นมงคล แล้วก็ราคาไม่แพง แล้วก็ยังสวยงามอีกด้วยนะคะ เนี่ยเพื่อนๆเนาะ ใครที่อยากลองปลูกต้นไม้ดูนะคะ ก็ลอง ไปหาพลูงาช้างนะคะ มาปลูกวางไว้ที่โต๊ะทำงาน หรือว่าจะแขวนไว้หน้าบ้าน หรือว่าจะใส่กระถางวางไว้หน้าบ้านก็สามารถฟอกอากาศและแถมยังเป็นไม้มงคลให้กับเพื่อนๆได้อีกด้วยเนาะ เติมความสดชื่น ความเป็นมงคลให้กับบ้านเรานั่นเองนะคะ สวยงามมากทีเดียวค่ะเพื่อนๆ เราหลงไหลซะแล้วสิ เป็นยังไงมั่งคะสำหรับพลูงาช้างนะคะ ไม้มงคลตระกูลพลูด่างนั่นเองนะคะ ตระกูลไม้เลื้อยเนาะ เอามาฝากเพื่อนๆนะคะ อ่าหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ เป็นแรงบันดาลใจในการที่จะปลูกต้นไม้สักต้นนะคะ เพื่อเพิ่มความสดชื่นนะคะ แถมได้ฟอกอากาศ แล้วก็ได้ความเป็นมงคลในบ้านด้วยนะคะเพื่อนๆเนาะ วันนี้ก็มาส่งต่อเรื่องราวของพลูงาช้างให้กับเพื่อนๆเท่านี้นะคะ ขอบคุณการกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณการรับชมนะคะ การปลูกต้นไม้ต้นหนึ่งก็เท่ากับการได้เพิ่มออกซิเจนให้กับโลกใบนี้นั่นเองนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็ให้เพื่อนๆนะคะ ลองไปหาต้นพลูงาช้างมาปลูกกันนะคะ ราคาก็ไม่แพงมากนั่นเองนะคะเนาะ อยู่ในราคาเบาๆนั่นเองนะคะ วันนี้มาส่งต่อเรื่องราวดีๆเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ โชคดีมีความสุขนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ